ที่ชุมชนนาตับสร้างสรรค์แขวงโคกแฝดเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนายชูศักดิ์อ้อยเฮิงหัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตรเข้าร่วมการประชุมกลุ่มผู้ใช้น้ำชุมชนนาตับสร้างสรรค์โดยมีนายวสารอินคำน้อยหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สามโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชลการพิจิตรและสมาชิกกลุ่มพร้อมด้วยเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมการประชุม ทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทานร่วมคิดร่วมตัดสินใจในการเสนอความต้องการของกลุ่มเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำของพื้นที่โดยเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทานได้เสนอสร้างทำนบกักเก็บน้ำในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำในช่วงฤดูแล้งซึ่งน้ำจะแห้งไปตามความลาดชันของคลองจึงเสนอให้สร้างทำนบกักเก็บน้ำเพื่อชะลอน้ำเป็นช่วงๆไว้ใช้ประโยชน์ในช่วงฤดูแล้งเช่นการปลูกพืชผักสวนครัวลดรายจ่ายให้กับครัวเรือน โดยนายชูศักดิ์อ้อยเฮิงหัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตรกล่าวว่าสืบเนื่องจากปัญหาเรื่องน้ำคลองนาตับพื้นที่แขวงโคกแฝดเขตหนองจอกได้มีการประสานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชลการพิจิตรเพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวเมื่อปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้ดำเนินการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาโดยการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำขึ้นเพื่อขอรับการสนับสนุนในช่วงการสร้างทำนบชะลอน้ำภายใต้โครงการซ่อมแซมบำรุงรักษาอาคารชลประทานตามข้อเสนอของเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทานหนึ่งโครงการหนึ่งล้านบาทเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้กับเกษตรกรในพื้นที่ต่อไป
เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็ได้ได้รับการประสานมาจากสภา สภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อมาแก้ไข การขาดแคลนน้ำของคลองนาตับนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนะครับ การขับเคลื่อน การ ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ ก็ได้ ประสานมาเรื่อยๆนะครับก็มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ใน ปีงบประมาณ สองห้าหกสาม นะครับ เรา ทางชลประทานก็ได้จัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ ของนาตับแขวงโคกแฝดนะครับ เพื่อจะได้ของบประมาณในการ แก้ไขปัญหาของกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ ก็เป็นการขอ งบประมาณในการทำทำนบนะครับ ในคลองนาตับเพื่อแก้ปัญหา การขาดแคลนน้ำในคลองนาตับครับ
สยุมพล ณวงศ์ ชูศักดิ์อ้อยเฮิง รายงาน